ดูดวงรายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราศีธนู ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ทางด้านการงาน ในเดือนนี้ คุณอาจได้เจอกับปัญหาเก่าๆ ในเรื่องงานวนมา ให้คุณได้แก้ไขจัดการ หรืออาจต้องระวัง ปัญหาที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ หัวหน้า หรือคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณ เขาอาจกดดันเรื่องงาน หรือมามีปัญหากับคุณได้ทางด้านการเงิน ในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ต้องจ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิต รวมไปถึงกับต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายให้กับผู้ใหญ่ สุขภาพของผู้ใหญ่ แต่เรื่องหาเงินในช่วงนี้ถือว่าดีมากขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะมีช่องทางทำเงินใหม่ๆเข้ามา ทางด้านความรัก สำหรับคนโสด ในช่วงนี้ คุณต้องระวังคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์กับคนอื่นมา แล้วเข้ามาหาคุณเลย ซึ่งต้องระวังว่าความสัมพันธ์จะไม่ค่อยเดินหน้า หรืออีกฝ่ายยังไม่จบความสัมพันธ์ดี ส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ คุณต้องระวังปัญหาจากครอบครัวของอีกฝ่าย หรือต้องระวังว่าคนรักของคุณอาจป่วย จนต้องเข้าไปดูแลได้ ทางด้านสุขภาพ ระวังเรื่องคิดมาก เครียด